So back to what I was saying. Could, could, could be us.
สวัสดีครับ วันนี้มาส่งงานเวฟร้อยห้าบังลมนะครับ จูนกล่อง แปดจุดเก้า นะครับ คันนี้ลูกห้าหกนะครับ หมกหมก เดี๋ยวดูรอบนอกกันครับ คันนี้ แปดจุดเก้า ทำรอบตัดได้นะครับ เดี๋ยวดูกัน ครับ เดี๋ยวมาดูโหมดสองกัน โหมดสองทำเดินหอบนะครับ มาดูคันเร่งกัน ครับ คันนี้ท่อผ่าหมกนะครับ เดี๋ยวดูปลายท่อกัน เรือน ซี บี นะครับ น้ำมัน เก้าห้า ครับผม สนใจติดต่อได้นะครับ เพจ TuneByAum ครับ ขอบคุณครับ
Já cantei barabará, já cantei berê berê, já cantei o tchu-tchá-tchá, pra você fiz lelele. Mas tem uma nova onda que agora vai bombar. Depois do ice eu te pego e do tchá-tchá-tchá. Agora eu tô chegando, vem aqui, vou te